โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับท่านใดที่สนใจเรื่องแอร์ที่อยากติดตั้งเป็นอยากทำเป็นอยากทำเองนะครับอยากลงมือทำเนี่ยแต่ไม่รู้จะไปหาแอร์ของใหม่เอามาติดเนี่ยก็กลัวว่าติดผิดพลาดแล้วเสียแล้วมีปัญหาไม่คุ้มใช่ไหมครับว่าเออจะเอาของใหม่มาทดสอบทดลองกันนะครับแต่วันนี้ผมมีอีกข้อเสนอหนึ่งนะครับคือเป็นอะไรที่เป็นตัวผมเนี่ยเมื่อก่อนผมก็เป็นคนที่ต้องฝึกฝนเหมือนกันก็คือว่าเราต้องไปหาของเก่าแอร์เก่ามาทำการติดตั้งเคสนี้ผมก็แนะนำตอนนี้ผมได้รื้อโกดังที่เก็บของแล้วผมเห็นเฮ้ยผมลืมลืมนึกถึงจุดนี้ไปเลยนะครับก็อยากให้ท่านผู้ชมนะครับที่สนใจที่อยากติดแอร์เป็นอยากทดลองอยากเล่นอยากซ่อมเกี่ยวกับเรื่องพื้นฐานของแอร์นะครับผมแนะนำให้ซื้อแอร์เก่ามาติดตั้งดูครับเรามาดูกันเลยนะครับคือแอร์เก่าของผมมันจะมีหลายเคสมันมีทั้งไม่มีคอมเนี่ยอย่างเงี้ยเธอท่านซื้อตู้ตู้เปล่าไปนะครับตู้หมื่นสองไปนะครับซื้อคอมหมื่นสองเข้าไปใส่คุณจะได้รู้สึกวิธีการรู้จักวิธีการเชื่อมเข้าระบบวิธีการแว็กวิธีการเติมน้ำยาอย่างนี้ผมขายเนี่ยผมขายพันหนึ่งซื้อคอมอ่ะสองพันกว่าแค่นี้คอมเดินคอมติดแล้วอยู่ที่ท่านว่าจะเจอเคสไหนอะไรยังไงนะครับหรือถ้าคุณอยากได้แอร์ทั้งชุดผมก็มี อย่างนี้ผมขายเอาสี่พัน สี่พันหรือคอยล์ร้อนเปล่าๆก็มีตั้งแต่ราคา พันกว่าบาท สองพัน กว่านะครับอยู่ที่สภาพนะหรือท่านใดนะครับที่มีห้องไม่ค่อยได้ใช้นะครับอยากติดแอร์ก็ซื้อแบบนี้ไปก็ได้ถามว่าแอร์มันรุ่นพวกนี้มันไม่ได้เสียง่ายๆนะครับเพราะว่ามันเป็นแบบแบบ fixed speed ไม่ใช่แบบอินเวอร์เตอร์ถ้าอินเวอร์เตอร์ส่วนมากจะเคลียร์เคลียร์ทิ้งกันหมดนะครับเพราะว่าวงจรอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยแค่ซื้อมาเปลี่ยนก็ไม่คุ้มแล้วแต่อย่างเงี้ยตัวไม่กี่บาท มีตั้งแต่ เก้าพัน ถึง สองหมื่นสี่พัน เลยนะครับหลายรุ่นหลายยี่ห้อมากๆเลยนะครับมีตั้งแต่หลักพันเดียวนะครับจนถึง สอง สามพัน สี่ ห้าพัน หก เจ็ดพัน ก็มีถึงหมื่นก็มีนะอยู่ที่สภาพนะครับอย่างตอนนี้ผมมีมิตซูตัวที่ซีลไว้นะพอดีฝุ่นมันจับนิดนึงถ้า แกะออกมาก็สะอาดนะครับตัวนี้มิตซูตัวนี้ หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู คอยล์ร้อนรุ่น อาร์ ยี่สิบสอง ตัวสุดท้ายก็เป็นคอยล์ร้อนใหญ่ด้วยนะครับแล้วก็มี สองหมื่นสี่พัน ไซโจตัวนี้ไม่ได้ล้าง ถ้าล้างแล้วก็เฟี้ยวเลยนะครับใช้ได้เลยนะ สองหมื่นสี่พัน ห้องขนาด แปดคูณแปด เนี่ยตัวนี้ได้เลยเอ้ย แปดคูณสี่ แปดคูณสี่ ขอโทษทีนะพูดผิดนะครับคือ มันมีเยอะครับถ้าถ้าสนใจยังไงลองสอบถามกันเข้ามานะครับ ตัวของนะครับอยู่ที่จังหวัดสระบุรีมีคอยเย็นเปล่ามีอะไรอะไรพวกนี้ผมก็มีนะครับสนใจยังไงสอบถามเข้ามาไม่ไม่เว้นแต่ ช่างนะครับช่างหรือคนที่อยากเอาไปทำเองอ่ะติดเองลองนะครับซื้อแบบนี้ไปครับไม่แพงนะครับหรือช่างที่เอาไปติดเองใช้เองก็แบบนี้ก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องซื้อแอร์ใหม่นะครับสุดท้ายนี้นะครับก็จบลงนะครับกับการที่ใครอยากลองติดตั้งแอร์นะครับแล้วไม่อยากซื้อแอร์ใหม่แบบนี้ครับหรือถ้าห้องไหนที่ไม่ได้ใช้อยากติดแอร์ก็แบบนี้ก็ได้นะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้ของอยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะครับก็ติดต่อกันมาได้ที่เบอร์นะครับ ศูนย์ แปด หก ห้า สี่ สี่ ศูนย์ เก้ เก้าเก้าหนึ่ง ศูนย์ แปด หก ห้า สี่ สี่ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง นะครับติดต่อน้องเปิ้ลน้องนิวก็ได้นะครับเอ่อบอกสอบถามเรื่องแอร์เก่าแล้วกันนะครับเดี๋ยวน้องเขาจะมาช่วยดูให้นะครับเพราะว่าผมไม่ได้ดูเรื่องตรงนี้นะครับก็ใครติดปัญหาเรื่องราคาอะไรบอกน้องเลยเดี๋ยวจัดทำราคาให้เบาๆไปเลยแล้วกันนะครับขอบคุณครับ